โอเคครับผมสวัสดีครับผมบุกค,ครับอ่าโอเคครับผมก็ในคลิปนี้ผมจะมาทำเอ่อเรียกว่าดิสติกเกอร์คนระับดิสติกเกอร์ให้กับนิวแมนดัมนะผมโอเคก็มาสติกเกอร์เราที่ต้องติดจะมีส่วนอา่าฟันนลผมแล้วแค่ฟันนลวล้วเลยครับผมก็โอเคมามาดูว่าติดยังไง อืมนิ้วกนดัมนะครับก็นมาอย่างนี้แล้วก็ปิดตรงนี้โอเคนะครับก็อืมใช่โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจอเอาทำไมาข้างหน้าไม่ติดวะอ่ะโอเคฮันก็เดี๋ยวจะตัดไปต,อน,อ,ตอ,อนที่ติดยากเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสอนพี่ติดก่อนนะว่าติดยังไงอ่ะเอาจริงทุกคนก็อาจจะรู้อยู่นะนะว่าต้องติดยังไงไม่ต้องสอนก็ได้แหละอเคก็มาบอกหน่อยดีวยกว่า โอเคมาอย่างแรกก็ต้องใช้เบอร์สิบแปดติดตรงนี้หรอนี่ครับเบอร์สิบแปดแล้วงี้ขึ้นมาแล้ววิติดนะครับก็มือสัน่นมือสั่นไม่ได้หรอเดี๋ยวนะขอมือสัน่นมือสัน่นปึ๊บอย่างนี้นะผม อือฮึอืออือแน่นจังติดมุมหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เขาติดไปแคยนิดแคนิดแคนิดแคนิดนะผมโอเคก็นี่ก็ได้ละหนึ่งอันก็ได้แล้วโอเคจะตัดไปเดี๋ยวผมจะตัดสปีดหน่อยนะต้องตัดสปีดหน่อยเพราะว่ารีบโอเคไป โอเคครับก็ตอนนี้ก็ติดสต๊กเกิลเสร็จนะก็มือสั่นนะไม่เป็นไรนะที่มือสั่นมากเลยช่วงนี้มือสัน่นไม่เป็นไรนะหิวข้าวแหละอ,อืมือสั่นนะเป็นหนึ่งมือสัน่นมือสัน่นโอเคก็เสร็จแล้วนะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วง เรียกว่าเอา่อจะตัดเส้นนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวตัดไปกันไว้หนครับผมนี่ค,ครับก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดเส้นก็จะมีแผ่นิเนลไลนะครับผมแผเนลไลน์แล้วก็มีทินเนอร์ก็มีอุปกรณ์ใช้ตัดเส้นอีกแบบก็คืออันนี้คืออีกแบบนึงครับเป็นแบบที่มีความเสี่ยงนะครับก็คือถ้าเราใช้ไม่ดีหรือใช้มากเกินไปเนี่ย ชิ้นงานเนี่ยชิ้นงานเนี่ยมีโอกาสแตกนะครับผมชิ้นพลาสติกชิ้นส่วนมีโอกาสแตกส่วนวิธีใช้ก็จะใช้อุปรกรณ์สองอย่างนี้ครับผมใช้สองอย่างนี้ไม่ก็ใช้ที่เขาให้มาให้มาจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเปิดดูนี่นี่ครับผมเป็นอย่างนี้แล้วก็จิ้มไปมันจะไหลไปนะครับผมแต่ถ้าไม่ถนัดก็ใช้สองตัวนี้ครับผมใช้พูกกันกับ ปากกาขอแรงนะถัดได้เหมือนกันหรืออีกแบบหนึ่งนะผมจะเป็นสองตัวนี้อ่าจะเป็นอย่างหายตัวหนึ่งมาให้ดูครับอ่าลืมๆตัวนี้เลื่ลืมๆนี่จะมีสองตัวก็คือกดไหลเหมือนกับพันเอ้าลายคือกดแล้วไหลเลยตัวนี้นะแต่ไม่ค่อยใช้นะผมไม่ใช้ผมไม่ใช้ผม,มใชผมใช้พันเอ้าลายให้หมดก่อนส่วนตัวนี้จะเป็นปากกากันการน้ามาร์คเกอร์ผมก็คือ ให้ขีดไปตามชิ้นส่วนเลยอันก็ได้ใช้ใช้เก็บงานนะใช้เก็บงานจุดไหนที่พันธุลายไม่ติดก็ใช้เนี่ยระบายเอาแล้วก็อันนี้เอาไว้ทาความสะอาดนะจะใช้เป็นทินเนอร์หรืออาวเจอจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับไม่ว่ากันโอเคก็มาเข้าสู่สปีดอีกครั้งนึง how careless we yeah. all day and all night would stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake till the sunrise we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run rough. we hook up in my car drive it so far play your guitar you'd show me your art. let down our guards think with our hearts stare at the stars we would never love Drinking too young, way too much fun out in the sun. Nothing when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. ตัดเส้สนเสร็จแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ทําความสะอาดนะครับวิธีาทำความสะอาดนะครับ,ะะรบจะมีอยู่สองวิธีนะครับง่ายๆคือหนึ่งเลยครับผมคลาสสิกที่สุดก็คือนี่ครับใช้ทินเนอร์เอ็กยี่สิบของททมิย่านะครับผมก็ราคาก็แพงใช้ได้นะแต่หรือจะเป็นตัวนี้ครับอืมกันดั้มมาร์เกอร์เอาไว้เคลียร์เคลียร์ผมเอาไว้เคลียร์คือจิ้มกับเอ่อเรียกว่าจิ้มอะป่ะจิ้มกับคัตเตอร์แล้วก็จิ้มคัตเตอร์บัตรนะครับอุปกรณ์ก็มีคาตเตอร์บัต เออของจำเป็นก็เครื่องบัตรนะครับผมแล้วก็มีอมชิชูโอเคมาเอาแบบคลาสสิกก่อนเลยเออก็อนี่ครับเอาชิชูมาไว้อย่างเงี้ยสักนิดสักนิดคำนึงคำนิดน,นึงนะผมแล้วก็เอาอา่ดึงออกมาสักสามอันสามสี่อันนะผมเผื่อไม่พอครับเผื่อไม่พอแล้วก็เปิดขวดนะครับผม น้ำไม่หกยังมีย่ที่หนึ่งจุ่มแนะนําคือถ้าอยากประหยัดนิงก็แค่จุ่มนะ,ะนี่ยครับมันก็ได้แล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจุ่มหรือไม่ต้องใช้ทิชชูก็เพิ่มนะครับโอเคมาดูวิธีทำความสะอาดนะครับผมปัดไปทางเดียวกันนะผมให้ปัดเห็นไหมครับปัดไปทางเดียวกันนะครับผมอย่าปัดให้ปัดไปทางเดียวกันนะครับมันก็จะทำความสะอาดได้แล้วนะครับง่ายนะ ก็จะสะอาดนะครับตัวงานก็จะสะอาด <_ d ata> อืมเขา,าอยากไงเรืจะไปซื้ออ่ามันจะมีอุปรกรณ์ทำความสะอาดอยู่นะครับผมที่เป็นของทไมิยะโดยเฉพาะจะซื้อมาก็ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับถ้ามันถ้ามันเลอะเนี่ยครับดูใกลดูใก,กลเห็นไหมมันจะมีส่วนออกก็ถ้ามันออกนี่ก็ใช้อยวขอย้ายแล้วนะอย่หกใช้มาร์คเกอร์รผมมาร์คเกอร์ใส่เข้าไปมันก็จะได้นะครับผมแล้วก็ใช้ด้านที่ไม่จุ่มจุ่มทินเนอร์ครับปัดออกนะครับผมอืมก็จะได้ครับหรือจะปัดก็ได้นะปัดปัปั นี่ได้แล้วสะอาดแล้วอืมโอเคงั้นผมจะตัดสปีดเลยครับผมโอเคเอาชิดด้านชิดแมนอา่าด้านนี้ลืมตัดเดี๋ยวขออาาดดน,นุญาตตัดหนึ่งนะครับ ตัดเส้นดน้านหนึ่งก่อนลืมตัดเส้นด้านหนึ่งน่ครับพี่ตัดเส้นก็จิ้มไปเลยนมครับจิ้มไปเลยจิ้มไปอืมได้แล้วครับเห็นไหมครับได้แล้วเห็นไหมตัดได้ครับรอแห้งครับผมสักสิบนาทีนะเดี๋ยวผมตัดไป 天。Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, because I crave progress. You ain't never going to stop me, because it's my conquest. And I'm never going to rest. Yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm a loner. Yeah. When everybody thinks they know ya. Yeah. And y'all don't even know I am ya. And now I'm ready, taking over. Cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. Yeah. And now I'm ready, I'ma blow up. <laughs> ก็เราเต้นเสร็นะก็ออกมาก็ใช้ได้นะก็เลอสวยใช้ได้เก็ลองมาประกอบเลยนะผมมาโอเคผมก็นี่เป็นการประกอบจ <keep> นะมวงจะได้ เป็นการประกอบโมเดลตาโมเดลกระหน่ำหรือปลาหมูหรือจะเป็นพลาสติกโมเดลแบบเบื้องต้นนะครับผมนี่คือเบื้องต้นนะมันยังมีวิธีอื่นมากมายนะครโอเคโอ้ยโอ้ยเย้แล้วยังนี่เนี่ยโอเคก็โอเคครับก็ในคลิปที่สองนี้ขอจบวิวนะครับชอบให้ผมทำอะไรอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมว่า การต่อกันด้ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมแล้วแต่จะต่อนะครับผมก็สวยใช่ได้นะตัดเส้นแล้วก็สวยใช่ได้นะจริงโอเคครับก็ในคลิปนี้ขอจบตรงนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ